ข้อที่ควรระวังของเจ้านี่นะฮะคือจุดแหลมต่างๆของเขานั่นเองนะครับนี่มีตรงไหนบ้างนะฮะมีไหล่มีบริเวณหัวแล้วก็สนับเข่านั่นเองนะประมาณนี้ข้อศอกนะครับอ่าแล้วก็วิธีการเปลี่ยนผมของเขาเนี่ยจริงๆก็ควรดูคู่มือนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แยกมาให้เนาะว่าไหน A ไหน B อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเราก็ดูรูปทรงของเขาแล้วก็ใส่ตามเขาไปนั่นเองนะครับ
輝け流星のごとく黄金の最強ゲーマーハイパー無敵エグゼイド。ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。
toysmon สวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะฮะและเราก็อยู่กับ S H.Figuarts กันอีกแล้วนะครับกับเจ้านี่เลยนะฮะ นั่นคือ Kamen Rider Ex-Aid Muteki Gamer นั่นเองนะครับผมมาแล้วซึ่งเจ้านี่นะฮะก็ออกมาได้สักพักแล้วนะฮะพอดีทางเราเนี่ยได้นำออกมารีวิวช้านิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ มาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะเอาละฮะกับดีไซน์สุดเท่นะฮะแล้วก็มีข้อขนานนามว่านี่คือ figure หรือว่าหนามกันแน่นะฮะกับการดีไซน์รูปดาวของเขานั่นเองนะครับโอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูร่างสุดยอดของ Ex-Aid กันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มจากกล่องของเขาก่อนนะครับกล่องของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยภาพของ Ex-Aid Muteki Gamer นั่นเองนะครับนี่ตัวสีทองเหลืองอลามเลยนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยของ Ex-Aid จะเป็น Pixel Art นะนะฮะเป็นจุดๆก็คือเป็นให้แสดงถึงสัญลักษณ์ของเกมนั่นเองนะครับนี่ S H.Figuarts นะครับ Kamen Rider Ex-Aid Muteki Gamer นะครับนี่คือโลโก้ของซีรีส์ Ex-Aid นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีตาทามาชินะครับแล้วก็ตาบันไดสีฟ้านั่นเองนะครับและสติกเกอร์ทามาชิ Quality Nation นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับอืมจะเขียนเหมือนกันนะ Kamen Rider Ex-Aid Muteki นั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีตัวของ Muteki Gamer อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่า ด้านหนึ่ง ก็เป็นแขนของเขานะฮะยืดยาวไปพร้อมกับพิกเซลนั่นเองนะครับอ่าด้านล่างนะครับด้านบนนะฮะด้านหลังคือตัวอย่าง action หรือว่าตัว product ของเขานั่นเองนะครับอ่าสามแบบนั่นเองก็อย่างที่เราสังเกตตรงนี้นะฮะก็ดูง่ายๆคือจะมีทรงผมให้เปลี่ยนนั่นเองนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าทรงผมมันจะเล่นยากด้วยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันอีกทีนะครับผมมาแกะกล่องเล่นกันเลยดีกว่าครับมา อ่าปุ๊บพอแกะกล่องออกมานะฮะก็จะมีอยู่สองถาดนั่นเองนะฮะถาดด้านหลังจะเป็นผมยาวของเขานั่นเองนะครับซึ่งจะแยกเยอะแยะมากมายนะฮะเปลี่ยนเป็นทั้งแผงเลยนะฮะส่วนที่ติดอยู่กับตรงนี้ก็คือผมแบบ basic นะฮะเป็นแบบตรงๆนั่นเองแล้วก็รวมถึงมือที่มาด้วยอีก สาม คู่นะฮะรวมถึงมือที่กำอยู่ตรงนี้อีกนะฮะหนึ่งคู่รวมเป็น สี่ คู่นั่นเองนะครับแล้วก็อาวุธนะฮะกาชาคอนคีสแลชนั่นเองนะครับอ่าซึ่งจริงๆอ่ะอาวุธเนี่ยจะมากับกล่องเอ่อที่แพงมากๆในซีรีส์ Ex-Aid นั่นก็คือ Mighty Water Action นั่นเองนะฮะก็คือจะมีอาวุธเจ้านี่มาให้ด้วยนะฮะแต่ว่าร่างนี้มีอาวุธมาให้นะฮะเรามาแกะเล่นกันเลยดีกว่านะครับมาดูให้รู้กันชัดๆว่ามันสวยมากแค่ไหนนะครับผมมา
ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。
นำตัวออกมาเสร็จแล้วเราก็ควรจะแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ <laughs> ปึ๊บพอแกะพลาสติกออกมาแล้วนะฮะตอนแกะพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะกังวลมากๆกลัวไปโดนหนามแหลมของเขาทุกส่วนของร่างกายนะฮะแม้กระทั่งเอวหรือว่าขาของเขานั่นเองนะครับเออมันก็สมคำล่ำลือเรื่องความแหลมจริงๆแหละมันเต็มไปด้วยความแหลมจริงๆนะฮะอันนี้โอเคฮะแต่ว่าเรื่อง detail เนี่ยโอ้โหสวยงามอลามตาเหลือเกินนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมเคยมีงาน แอล วี ยู อาร์ ตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัวร่างนี้แหละจริงๆมีครบเลยแหละฮะครบซีรีส์ Ex-Aid ที่เขาเคยออกมาเลยนะก็มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันสวยมากๆรวมรวมถึงสีผิวเนี่ยมันเหลืองคนละเหลืองกันเลยนะ มันทองอ่าน่าจะออกเหลืองมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนั้นเพื่อความที่แบบได้เล่นก่อนเราเลยเก็บสะสมเจ้านั่นนะฮะแต่ว่า detail เข็มขัดอะไรก็จะไม่ได้มาในแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ได้จับ Figuarts ร่างสุดยอดของ Ex-Aid สักทีนะครับก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็สมคำล่ำลือเรื่องความสวยมากๆเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดู detail ของ Ex-Aid Muteki Gamer กันดีกว่านะครับเริ่มจากด้านหน้าของเขาก่อนนะอ่าปุ๊บด้านหน้าเนี่ยการดีไซน์ของ Ex-Aid Muteki Gamer เนี่ยจะสังเกตได้ว่า reference ของเขาคือจะมาจากรูปดาวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหน้าเขาจะเป็นดาวห้าแฉกเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะแล้วก็มีเขาที่มาด้วยอยู่แล้วนะฮะอ่าแบบนี้เลยนะฮะนี่จะงอยสวยมากๆแล้วก็มีดาวเล็กๆสีฟ้าอยู่ตรงกลางหน้าผากนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนตาเนี่ยตาของเขาจะเป็น signature ของเขามากๆฮะอ่าแบบนี้เลยหลายคนก็นำไปโมเป็นเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ข้างหน้าเป็นแบบให้ตามันเห็นชัดมากขึ้นเห็น detail ชัดมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็นี่คือทรงผมของเขานะครับจริงๆอ่ะร่างเนี่ยเดาไม่ยากเลยเพราะว่าตอนที่ออกมาตอนแรกอ่ะทรง Ex-Aid Level สองนะฮะมันก็เหมือนกับโกคูอยู่แล้วนะแล้วพอพอมาร่างเนี้ยร่างสุดยอดอ่ะยังไงซะผมก็ต้องยาวฮะ <laughs> เลยออกมาเป็นแบบนี้ก็นึกถึงโกคูร่างสามนั่นเองนะครับอ่าโงกุลร่างสามนั่นเองตัวนี้ก็เหมือนมากนะฮะให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆพอเห็น First Impression ครั้งแรกนะครับอ่าโอเคแล้วมาดูมาดูส่วนของหน้าอกของเขาบ้างนะครับนี่หน้าอกก็มีมีรูปดาวอีกฮะนี่ดาวสามอันนะครับอ่าอยู่ตรงหน้าอกแล้วก็มีผมเปียยาวมาปิดด้านหน้านั่นเองนะครับมีปกคอเสื้อด้วยดังนั้นเนี่ยการขยับคอหรือว่าการก้มเงยนี่ก็อาจจะมีการติดขัดกันนิดนึงนะครับตรงนี้บ้างนะฮะเกาะไหล่ของเขาเนี่ยก็นี่แหลมเหมือนกันเลยนะฮะ แหลมมากๆการขยับเนี่ยก็ ควรระวังจริงๆอ่ะแม้แต่แม้กระทั่งการถือมาตั้งโชว์เนี่ยมันก็ควรระวังเหมือนกันนะครับอ่า detail นะฮะบริเวณ body หรือว่าลามมาถึงขาเนี่ยก็จะแทรกด้วยสีม่วงฟ้าแล้วก็ส้มนะฮะอ่านี่ลามมาถึงนี่เลยนะครับ detail ด้านหลังอืมนี่คือทรงผมของเขาเออดีมากนะฮะพลาสติกเป็นพลาสติกนะฮะก็เล่นระวังจริงๆฮะเพราะว่ามันสามารถหักได้นะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะอืมนี่ฮะมันมันงอได้ก็จริงฮะแต่ว่าฝืนเล่นมากๆก็หักได้นะเนี่ยมีแต่ข้อควรระวังนะตัวนี้ <laughs> แลกกับความสวยนะครับส่วน driver ส่วน Gamer Driver ก็ลง detail มาค่อนข้างดีนะครับนี่มีตรงนี้มี Gamer Driver ด้วยนะครับรวมถึงตรงนี้อาจจะไม่ชัดมากนะฮะเพราะว่ามันเล็กนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถโยกได้เหมือนเดิมนะครับอืมแต่ตรงนี้ถอดไม่ได้สิมันเหมือนมันล็อกมาเลยอ่ะเออใช่ฮะตรงตรงแปลงร่างตรงนี้ฮะ เอาออกไม่ได้นะการลงสีก็เนี้ยบอยู่นะเนี้ยบอยู่เนี้ยบอยู่ นะครับ นี่มีสีดำโอเคอยู่อะฮะ เท้า อืมนะฮะสีทองหมดเลยนะครับ นี่หลังเท้าของเขานะฮะ เออ ดีอยู่ดีอยู่นะครับสำหรับตัวนี้
ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。
นี่ฮะเรามาดูรอบๆกันอีกทีนะครับ มือ นี่มีรูปดาวด้วยนะฮะทรงผมของเขานะครับอ่าเยี่ยมไปเลย ปึ๊บ อืม จริงๆโดยรวมเนี่ยผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะฮะแต่จริงๆถ้าอยากโมจริงผมไม่ได้อยากโมตานะตัวเนี้ยไม่อยากทำตรงตาเลยคืออยากแค่เพิ่มจอยนิดเดียวขอสูงนิดเดียวของคอนิดหนึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากอะไรมากมายครับเพราะว่าถึงต่อให้เพิ่มไปยังไงก็ติดผมอยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้ต่อไปเรามาดูจุดขยับของ Ex-Aid กันดีกว่านะครับมาก็เริ่มจากส่วนหัวของเขาก่อนเลยนะครับโอ้ไม่ค่อยกล้าจับเลยนะฮะนี่คือส่วนหัว หมุน หมุนหัวได้ก่อนปุ๊บนิดนึงนี่ปุ๊บติดแล้วนะฮะติดแล้วฮะหมุนไปแค่นี้หันไปแค่นี้นะฮะติดแล้วติดคอเสื้อแล้วก็ผมเปียด้านหน้านะครับปุ๊บไม่ซ้ายขวานะครับอ่าประมาณนี้ก้ม ก้มได้ทีเดียวเองก้มก้มแล้วเนี่ยก้มแล้ว นะครับการเงยเงยฮึบ นิดเดียวนะฮะจะไปติดผมหลังแล้วเจ้านี่นะฮะก้มเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปติดตัว driver แล้วแต่ว่าวิธีการเล่นก็คือใช้ใช้ body ช่วยก้มลงไปแบบนี้นะฮะก็จะได้แล้วประมาณนี้แต่ว่าผมก็จะไปติด driver อีกนะฮะ ฮะฮึบเงย ฮึบ ฮึบการเงยฮึบ อ่ะประมาณนี้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆอ่ะนะฮะส่วนการขยับตรงนี้ body ก็บิดได้ฮะบิดได้ปุ๊บ driver หมุนได้ปกติเพราะว่าใส่แบบรวมๆอยู่แล้วปุ๊บบิด บิดไว้ด้านนี้ปุ๊บอืมประมาณนี้ฮะ บิด บิดปุ๊บอืมประมาณนี้ครับผม ปุ๊บ นะฮะเอวก็บิดได้นิดนึงนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของแขนบ้างนะฮะไหล่ปึ๊บอ่าทำได้แบบเดิมนะฮะ แบบนี้แล้วก็ขยับขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บอืมมานี่ฮะ ก็ขยับได้เยอะแหละฮะนี่นะฮะ ปกติ แล้วก็ตรงต้นแขนหรือไบเซปเนี่ยหมุนได้นะฮะปกติเลยนะฮะ ปึ๊บแขนปึ๊บ ทอดพับแขนปึ๊บอ่าประมาณนี้ แล้วก็หมุนนะฮะแล้วก็ ผายมือได้นะฮะขึ้นลงได้ปกตินั่นเองนะอ่ามาดูขาบ้างนะครับส่วนของขาก็ตรงนี้ต้นขาหมุนได้ครับปิดได้ปกตินะฮะการยกปึ๊บโอ้ย ปึ๊บแข็งอยู่ปึ๊บนี่ยกประมาณนี้ฮะเตะหน้านะครับ อืม เตะหลังอืม ประมาณนี้ฮะติดขาเอ้ยติดติดผมติดผมการกางขาฮึบปึ๊บปึ๊บ อืมปกติฮะเป็น body ใหม่นะฮะอ่านี่ดูการเก็บ detail นี้ก็จะมีรอยตัดนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะฮะตามสไตล์มีเห็นให้มีให้เห็นบ้างนิดนึงงอเข่า งอเข่า งอเข่าต้องยกไปข้างหน้าเนี่ยให้ดูหน่อยนึบ ปึ๊บนี่เป็น double joint นะครับแบบนี้เท้าเหมือนเดิมฮะเท้าเหมือนกันนะฮะหมุนหมุนได้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ปลายเท้าขยับได้ครับปกติ นั่นเองนะครับผมสำหรับการขยับของ Ex-Aid Muteki Gamer นะฮะเสียดายฮะตรงนี้ถอดไม่ได้นะเออถ้าถอดได้นี่แจ่มเลยเอาไปใส่กับร่างสองเอาไปใส่กับตัวเลเวลสองแล้วก็เอามาเล่นแปลงร่างในสนุกเลยนะฮะคิววสะนะครับอ่าห้ามไม่ตายก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการขยับของ Muteki Gamer นะครับผม Kamen Rider Ex-Aid นั่นเองนะครับมาดูของที่มาด้วยนะฮะนั่นคือกาชาคอนคีสแลชนั่นเองนะครับ detail สีค่อนข้างเก็บมาได้ดีมากๆนะฮะสวยมากๆเลยนะครับมี detail ตรงนี้ด้วยนะฮะในโหมดในโหมดการเขียนเนี่ยมีกันนะฮะสีตรงสีเหลืองแล้วก็มี blade อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็สีส้มจะเขียนว่า X นะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือสามารถนำไปเล่นกับตัวอื่นได้ด้วยเอาไปให้ Ex-Aid ถือก็ได้นะฮะเราไม่ให้ร่างอื่นถือก็ได้นั่นเองนะครับเพราะหลังๆเนี่ย Ex-Aid ก็จะใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธหลักไปแล้วนะฮะ detail เก็บได้ดีมากๆฮะนี่ถ้าเป็น แอล วี ยู อาร์ เนี่ยจะเป็นสีเดียวเลยแล้วผมก็มานั่งทำสีเอากว่าจะได้แบบนี้นี่มันนานมากๆเลยนะครับตอนนั้นช่วงนั้นก็ฝึกทำสีตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก่งนะแต่ว่าก็ทำให้มันดูไกลๆแล้วเหมือนก็พอนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้เออถือว่าเท่นะฮะตรงนี้มีให้ใส่สล็อตด้วยนะครับเนี่ยนี่ นะฮะดูตรงนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนให้ดูว่าพอเปลี่ยนออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนทรงผมเขากันดีกว่านะฮะเริ่มจากการถอดของเขาก่อนเลยดีกว่านะฮะอ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกันง่ายดีนะฮะปึ๊บหยิบมาครึ่งหนึ่งดึงค่อยๆดึงออกมานะฮะจะเป็นแบบนี้ค่อยๆดึงออกมาใจเย็นๆนะอ่าฮึบฮึบมาด้านข้างนะครับลักษณะของมุตคิก็จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการหมุนคอการขยับอะไรเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะแต่ว่าจะติดตรงนี่ แฉกตรงนี้นิดหนึ่งในการขยับนะฮะแต่ว่าขยับได้เยอะเลยนะฮะพอเอาออกมาแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆมาใส่เจ้านี่กันก่อนนะครับเริ่มจากในอันนี้เราดูจากเราดูจากลักษณะในตรงนี้น่าจะเป็นเปียข้างหน้านะฮะแล้วก็แปะด้านนี้ไปเลยนะครับปึ๊บแบบนี้ครับได้แล้วหนึ่งอย่างหยิบมาง่ายๆแล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บตรงนี้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าตัวนี้ อืมปึ๊บอ่าประมาณนี้ฮะใส่ไปแล้วโอเคฮะใส่ได้ครบสองอันแล้วฮะจากนั้นเราก็มาดูอีกนะครับปึ๊บดูจากการพิ้วของผมแล้วนะครับจะต้องไปอันนี้แน่ๆเลยอ่ามันต้องใช่ฮะเสียบเข้าไป ใส่เข้าไป อ๋อจริงๆเขาควรใส่จากด้านนี้ขึ้นไปฮะเนี่ยไล่จากขวามือนะฮะขวามือของกล้องตอนนี้ฮะเข้าไป โอเค ปึ๊บอ่า โอ้โหพอเปลี่ยนทรงผมแบบพิ้วแล้วรู้สึกว่าเท่มากๆฮะโอเคถูกนะฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการเปลี่ยนทรงผมของ ไฮเปอร์มุตคิเกมเมอร์นั่นเองนะครับเออสวยดี นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับผม Kamen Rider Ex-Aid นะครับ Muteki Gamer นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่สวยมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยการลงสีของเขาแล้วก็ detail ต่างๆนานาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาดีมากๆนะครับถ้าเกิดใครได้ชอบซีรีส์ Ex-Aid เนี่ยก็ตัวเนี้ยมันคือร่างสุดยอดของตัวพระเอกนะถ้าเกิดคุณไม่มีตัวเนี้ยถือว่าคุณพลาดมากๆเลยนะครับผมถึงแม้เรียกว่าข้อควรระวังมันจะเยอะมากๆนะครับสำหรับการเล่นตัวนี้แต่ว่าเรื่องความสวยความคุ้มค่าเนี่ยช่วงนี้นี่ก็ราคาค่อนข้างจะเริ่มตกเหมือนกันนะก็ถ้าใครถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ควรจะต้องรีบสอยกันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะก็ช่วยกันคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ Kamen Rider Ex-Aid Muteki Gamer ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้ได้เวลาลาจากกันแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วู้
輝け流星のごとく黄金の最強ゲーマーハイパー無敵エグゼイド。
ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。俺の無敵時間はこれでフィニッシュだ。ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。